น้องน่ารักมากเลยน้องแบบว่าอันนี้ลวกแล้วนะครับไปเรากินเลยครับทุกคน คำแรกจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเราเลยนี่แหละ นี่เลย อืม สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้ยำแมงกะพรุนน้ำมันงาครับเมนูที่หลายคนชื่นชอบและถามกันเข้ามาเยอะอีกเหมือนกันครับอ่าวันนี้กี้แบบยำแบบน้ำมันงานะครับยำไม่ยากนะครับทุกคนก็เติมนะครับผมตัวที่เป็นน้ำมันงาลงไปนะครับใส่พริกเผาใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็โรยงาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ตัวที่เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะด้วยนะครับป่ะทุกคนกินกันเลยครับมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันจะเค็มมันจะเค็มอะไรอย่างเงี้ยเอาไปทำแล้วทำไมมันเค็มจังเลยพี่กี้ทุกคนต้องเป็นแมงกะพรุนจืดนะครับผมที่เขาล้างจืดล้างแบบว่าหลายๆรอบมาแล้วมันก็จะง่ายกับตัวเรานี่น้องน่ารักมากเลยน้องแบบว่าอันนี้ลวกแล้วนะครับไปเรากินเลยครับทุกคน คำแรกจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเราเลยนี่แหละ นี่เลย อืม เต็มปากเต็มคำอร่อยมาก จิ้มน้ำมันด้วย หอมน้ำมันงามาก อืม ลองชิ้นเล็กๆบ้างครับทุกคน เนี่ย จริงๆเวลาเราทำกินอ่ะเราไม่ต้องแบบชิ้นใหญ่เหมือนกี้ก็ได้นะเอาเป็นชิ้นเล็กๆพอครับ มันหอมน้ำมันงา มีความนัวๆ จิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะบ้างครับ ก็อร่อยนะทุกคนมีคนแนะนำกี้มาคราวที่เรากินแล้วก็บอกว่า พี่กี้จิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะอร่อยมากเลยเงี้ย อืม อร่อย ถ้าถามกี้ว่า เอาไปยำทั่วไปอ่ะกับยำน้ำมันงาอะไรอร่อยกว่ากัน ส่วนตัวกี้ชอบยำน้ำมันงานะครับ มันหอม แล้วเราค่อยมากินกับอะไรแบบแซ่บๆแบบเนี้ยจิ้มลงไป เพลินมาก กินมันกับแก้มเนี่ยบอกเลยว่าดีมาก <laughs> ไม่ต้องชิ้นใหญ่มาก ชิ้นเล็กๆเนี่ย พอเอามาลวกตัวเขาก็จะหดลงเยอะเลยครับทุกคน แมงกะพรุน น้ำจิ้มแซ่บ ราดน้ำให้มันแบบฉ่ำๆสักนิดนึง ตึงตึงตึง อืม ไปเอาช้อนมาซด น้ำหน่อยหนึ่ง อืม หอมน้ำมันงาจริงๆทุกคน อร่อยมาก ตามด้วยสาหร่าย น้ำจิ้มหมูทะ ขอบคุณนะครับที่แบบแนะนำกันมาว่า แมงกะพรุนกินกับน้ำจิ้มหมูกระทะก็คืออร่อย อืม ใหญ่ๆเลยนะครับ อืม อร่อยมาก อืม จิ้มจิ้มหมูกระทะ มันไม่คาวไม่อะไรแต่มันก็จะมีกลิ่นของแมงกะพรุนอยู่หน่อยนึงอืม แล้วมันหนึบมันกรึบมันกรอบดีมาก อืม สี สีมันเหมือนจะเผ็ดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแบบว่าความสีสีแดงของพริกเผา อืมแล้วก็น้ำมันงาหอมๆที่สุดลองไปทำทานทำทานกันนะครับ อืม สะบัดน้ำจิ้มทิ้ง กรุบกรุบกรุบ อืม อร่อย น้ำยำแมงกะพรุนมันลงไปในน้ำจิ้ม สีจะส้มๆหน่อย จิ้มกินกับสาหร่ายก็เข้านะครับทุกคน กุ้งแซลมอน ไม่ว่าจะสดจะดองเนี่ยกินกับสาหร่ายอร่อยหมดเลย ทุกคนหนึ่งตัว นี่คือครึ่งตัวครับดังนั้นตัวเต็มๆของเขาคือใหญ่มากแมงกะพรุน น้ำนี้ไม่เผ็ดจริงๆนะมันจะหอมน้ำมันงา อืม ชีน้ำจิ้มหมูทะก็อร่อย อืม อุ้ยอันนี้ก็น่ากินทุกคน น่าจะแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ของตัวนะเนี่ย อืม กรุบกรุบดีมาก ดีไม่ไหวดีไม่ไหว อืม ตรงกลางตัวเขาจะเป็นแบบเนื้อเจลลี่เลยอะ ส่งท้ายนะครับ ฉ่ำๆไปเลย น้ำจิ้มเผ็ดกระเทียมมากเผ็ดกระเทียมเยอะมากเลยนะ โอเคครับทุกคนวันนี้หมดเกลี้ยงนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ให้เพื่อนดูกันเยอะๆแมงกะพรุนขอมาจัดให้แล้วนะครับยำแบบนี้ยำง่ายและอร่อยด้วยครับทุกคนลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย